แบรนด์นี้ไม่ใช่พ่อค้า
ครับ
แบรนด์นี้เป็น breeder ตัวจริง ในวัวตัวเมียผมไม่ชอบวัวที่ตัวเมียกระดูกใหญ่เกินไป เพราะเคยประสบปัญหา
อืม
เอ่อทำวัวตัวเมียที่เป็นสรีระกระดูกแบบเบอร์ใหญ่ๆมากเกินไปเนี่ยมันจะแสดงลักษณะความเป็นเพศผู้ เยอะ
อ๋อครับ
แล้วมันก็จะส่งผลให้เรา ได้ลูกแบบสองปีหนึ่งตัวเงี้ย แต่ตลอดชีวิตมันสิบปีเงี้ยเราเพิ่งจะได้ลูกมันสี่ตัวเงี้ย
ครับ
มันไม่คุ้มทุนผมก็เลยแบบบีดแล้วปรับใหม่ วัวหลังแข็งเนี่ยข้อดีของมันคือมันจะเดินหากินได้วันเป็นสิบกิโล
อ๋อ
นะ
นี่คือข้อแตกต่างเขา
ข้อแตกต่าง
ครับ
วัวหลังอ่อนเนี่ยผมให้เนี่ยเดินห้ากิโลเนี่ยเดินกลับคอกแล้ว เพราะผมเลี้ยงมาเป็นพันตัว วัวหลังแข็งเท่านั้นนะที่จะเดินไปท้ายแปลงผมเนี่ยประมาณแปดกิโลเนี่ย
ครับ
แล้วก็เดินกลับวันละสิบหกกิโล
ครับ
นี่ ดูความกว้างของเชิงกรานดูนี่วัววัวห้าเดือนสามอาทิตย์นะเนี่ย
ไม่น่าเชื่อนะครับนี่ห้าเดือนนี่ผลงานของเจ้ากอซิล่า
อ่า อ่า ครับ
นะครับอนาคตได้เห็นน้ำเชื้อจำหน่ายแน่นอน
สามตัว ได้เห็นแน่นอนนี่คือถึงได้บอกวินว่ากำนันมั่นใจว่า
นะครับ ถ้า
คือ ไม่ได้หวังว่าจะขายน้ำเชื้อแล้วรวยนะ
ครับ
หวังว่าให้เกษตรกรเอาน้ำเชื้อเจ้ากอซิลล่าไปใช้แล้วได้ของแบบเนี้ย ได้ของในในราคาที่ยุติธรรม
ครับ
และเห็นเห็นผลงานแล้วด้วย
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่ เจ เอส จันทร์สุวรรณฟาร์ม ตำบลหนองมะค่าโมง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี มาพูดคุยกับกำนันบอยนะครับ เจ้าของฟาร์มวันนี้เราจะพาไปชมพ่อพันธุ์ภายในฟาร์ม ลักษณะดีของเขาจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามรับชมกันเลยครับ โซนนี้เราก็ยังอยู่ที่ เจ เอส จันทร์สุวรรณฟาร์มนะครับ
ครับ
พูดคุยกับกำนันบอยนะครับวันนี้เราจะพามาดู
ไปเดี๋ยวพาไปดู วัวหย่านมก่อน
ครับผม
เออตัวเนี้ยเออใน กรรมการเนี่ยเขาคอมเมนต์เนี่ย เออ เรื่องเรื่องสี ในเฉดสีตัวเนี้ย เออมันเป็นเฉดสีสุดท้ายของวัวแดง
อืมครับ
เฉดสีที่ห้าซึ่งเป็นสีอ่อนที่สุดของวัวแดง
ครับ
ตัวที่ชนะมันคือสีดีกว่ามันเท่านั้นเองแต่กล้ามเนื้อไม่ได้ไม่ได้ดีกว่า
แพ้เรื่องสีเท่านั้นเอง
แพ้เรื่องสี ก็เราก็รับได้เพราะเราก็ยอมรับว่าสีเราไม่ คือแม่เราเป็นวัวเทา
ครับ
แม่เราเป็นวัวเทาแต่ว่ากล้ามเนื้อเราจะโดดเด่นโดดเด่นกว่า
อืมครับ
อย่างพ่อวัวหนึ่งตัวเนี่ยคือชอบชอบตัวแล้วเนี่ยนะฮะ เออเราต้องเห็นผลงานด้วย
ครับ
เพราะเราเห็นผลงานแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่เคว้งคว้างเดี๋ยวจะพาไปดูผลงาน
อืม ครับ
แต่ในตัวส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบในช่วงใบหน้าเขา
ครับ
ใบหน้าในความเป็นเพศผู้เนี่ยนะครับ แล้วก็อารมณ์ที่ถ่ายทอดบางทีเห็นตัวเมียเป็นสัตว์เนี่ยนะครับเขาจะมีอารมณ์ปืดปัดปืดปัด คือมีกิริยาที่จะเป็นพ่อวัวอันนี้
ครับ
คือสิ่งที่ผมต้องการนะครับในในสรีระเนี่ย องศาแล้วก็กระดูกเนี่ยนะครับแพทเทิร์นของเขาเนี่ยเป็นวัวที่ถูกต้อง กระดูกโครงสร้างถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเป็นไหล่หน้า
ครับ
นะครับการทิ้งน้ำหนักของขา นะครับ
อืม
ตะนอก ที่ดูเป็นโคเมืองร้อนและตั้งตรงแข็งแรง
ครับ
แนวสันหลังที่ตรง มีความลึกของลำตัว มีที่ที่โครงที่ลงมาสุด
ครับ
นะฮะ ส่วนใหญ่วัววัวไทยทั่วไปหลังจะไม่ค่อยแข็ง
อืม
เออวินรู้ไหมว่าทำไมวัวหลังแข็งกับหลังไม่แข็งมันต่างกันยังไง มีรู้อย่าง
ยังครับ
วัวหลังแข็งเนี่ย ข้อดีของมันคือมันจะเดินหากินได้วันเป็นสิบกิโล
อ๋อ
นะ
นี่คือข้อแตกต่างเขา
ข้อแตกต่าง
ครับ
วัวหลังอ่อนเนี่ยผมให้เนี่ยเดินห้ากิโลเนี่ยเดินกลับคอกแล้ว เพราะผมเลี้ยงมาเป็นพันตัว
อืม
วัวหลังแข็งเท่านั้นนะที่จะเดินไปท้ายแปลงผมเนี่ยประมาณแปดกิโลเนี่ย
ครับ
แล้วก็เดินกลับวันละสิบหกกิโล
ครับ
วัวหลังแข็งเท่านั้นที่ไปได้ วัวหลังอ่อนเนี่ยนะไปถึงเนี่ยประมาณ สี่ห้าโลก็จอดอยู่แถวบ่อน้ำนะหากินแล้ว
เพลียแล้วเหนื่อยแล้ว
เออไม่ขึ้นไม่ขึ้นไปใช้เข้าแล้วไม่ไป ไม่มีตัวไหนไปแน่นอน
ครับ
เออวัวหลังแข็งจะเป็นวัวที่สมรรถนะดี
ครับ แล้วดูยังไงครับ หลังแข็งไม่หลังแข็ง
หลังแข็งก็ดูแนวเส้นหลังระหว่างเชิงกราน
อ๋อ
หลังตะนอก
ครับ
นะ มาถึงเชิงกรานเนี่ยนะครับให้มีเส้นตรงและแข็งแรง
อืม
ไม่มีไม่เดินแล้วจะไม่อ่อน
ครับ ครับไม่โยกไปโยกมา
เดินแล้วจะไม่อ่อนไม่โยกป่าไม่โยกไปโยกมา
ก็คือดูวิธีการเดินของเขา
อันนี้คือ ใช่ใช่ อันนี้คือคือในมุมของผม
ครับ
ในความเป็น breeder ของผมผมผมพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์อย่างนี้
อืม
วินลองสังเกตวัววัวของกำนันเนี่ยลองดูว่ามันมีตัวหลังอ่อนบ้างป่ะในฝูง
ครับ
ลองสังเกตดูกำนันตัวนี้หลังอ่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขา แล้วก็ กระดูกเนี่ย ก็อยู่ในเกณฑ์ปานปานกลางนะครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากเกินไปคือ สำหรับวัวตัวนี้ในมุมผมเนี่ย มันจะมีแม่พันธุ์ที่เราเป็นนัก breeder นะ คือเราเราเคยผมผมหนึ่งคนที่เคยปรับปรุงพันธุ์แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยพันธุ์เราก็กระดูกใหญ่ดีจังเลย
ครับ
แต่ทำไมเนื้อตัวมันย้วยไปย้วยมา
อืม
รูปทรงมันไม่สวย นะฮะ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวตอบโจทย์ เป็นวัวเก็บทรง วัวเก็บทรงในมุมผมเนี่ยก็คือ ใน ในแม่วัวที่รูปทรง ไม่ balance
ครับ
pattern องศาตัวเองกระดูกโครงสร้างอ่ะไม่สมดุล เนี่ยใส่เจ้าก๊อตไปเนี่ยนะครับ อ่ามันจะดู smooth แล้วก็ราบเรียบมองสบายตา
อืม
เดี๋ยวมองสบายตายังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูลูกมัน
ครับผม
นะ
นี่โซนท้ายนะครับ มัดกล้ามเนื้อตรง ตรงโคนขาก็ดีเนาะ
ธรรมดาตอนถ้าให้ดูในประกวดนะตอนประกวดนี่ห้อยมานี่เลย
ออกมาดี อ๋อ
ห้อยลงมาเลย เป็นมัดห้อยลงมาเลย อันนี้ผมไม่ได้อัด
อืม
น่าจะกินวันละสามโลตอนเนี้ย
ครับ
อาหารให้กินแค่พอเลี้ยงเลี้ยงน้ำหนักพอ
ครับ ตอนนี้ก็ใช้ผสมจริงอยู่
ใช่ผมใช้ผสมจริงอยู่จะไปรีดน้ำเชื้อเพราะเพิ่งจะเห็นลูก
ครับ
เพิ่งจะเห็นลูก
อืมอนาคตได้มีน้ำเชื้อจำหน่ายแน่นอน
มีมีมี
นะครับก็ติดตามที่จันทร์สุวรรณฟาร์มได้เลย
ใช่ใช่ก็
นะครับก็จะอัปเดตผ่าน Facebook ให้ดูเนาะ
ใช่ใครอยากมีอยากได้วัวสวยวัวเก็บทรงที่มีแม่พันธุ์สีแดงเงี้ย หรือสีเทาเงี้ย
ครับ
ทรงย้วยๆเป็นกระวัวกระดูกใหญ่อะถ้าใส่อย่างนี้ไปมันจะออกจะออกดูสบายตา
แต่ถ้ามองจากด้านหลังเนาะ ไหล่หน้าก็จะกว้างดี นี่นะครับมาดูข้างหน้าเขา นี่เจ้ากอซิลล่า ดูไหล่หน้าเขานะครับ นี่คือยังไม่ได้อัดอาหาร
ไม่ได้อัดครับ
เลี้ยงเลี้ยงธรรมดานะครับเลี้ยง
เนี่ย ปกติกินกินประมาณวันละสามโลเท่านั้นเอง
ปกติ นะครับ
ตอนประกวดกินวันละสิบสองโลอ่ะ
<laughs> สี่เท่าเลยการกินของเขานี่กินวันละสามโล
อย่างที่กำนันบอกว่ามันเป็นวัวเก็บทรง
อืม
มันจะดูง่ายๆดูเป็นตัวเมียสบายๆตาง่ายๆดู
ครับ
compact compact หน่อย
แต่ก็ได้พ่อมาดีเนาะหลังเขา
เป็นไง บอกแล้วแล้วว่าวัวหลังแข็งเป็นไง <laughs> เออ กระดูกก็เป็นกระดูกกลางๆสำหรับแม่พันธุ์
ครับ
อันนี้วัวห้าเดือนกว่านะกำนันหย่านมห้าเดือน
เพศเมียห้าเดือน
ใช่ใช่ เพิ่งจะหย่านมเพิ่งจะเริ่มเพิ่งหย่านมได้ อาทิตย์ไม่ถึงอาทิตย์แล้วมั้ง ยังไม่ถึงอาทิตย์เลย
อืมแต่เขาส่งพันธุกรรมสู่ลูกได้ดีเนาะ
อ่า
นะครับ
ก็มันฟ้องในคุณภาพของมัน
ครับ
ลองให้เกษตรกรดูเอาแล้วให้วินดูว่า วัวแบบนี้ดูแล้วเป็นยังไงมั่งสบายตาไหม
เกิดจากแม่สีแดง
ใช่ตัวนี้ใช่
นะครับ พ่อเจ้ากอซิลล่า
ใช่
นะครับ
อ่าตัวนี้แม่แม่เบอร์อะไร เจ เอส เท่าไหร่ J เจ เอส แปดร้อย
อืม
แม่เขา เจ เอส แปดร้อยเอ่อเป็นลูก เอ่อ เอสโซแปดสองห้าทับสี่แม่ขับไปรูป เจ ดี เอส
ครับ
เอสโซแมนโซ ห้าหนึ่งแปดทับสี่
อืมครับ
แม่ขับไปลูกห้าหนึ่งแปดทับสี่ พ่อเป็นก็อดซิลล่า เจ เอส ก็อดซิลล่าสองสอง
อนาคตได้เห็นที่สนามประกวดแน่นอน
ได้ได้ได้ชุดนี้ไปชุดนี้ต้องไปเก็บคะแนนสร้างให้พ่อ ให้พ่อต้องไปเก็บคะแนนให้พ่อ
<laughs> ครับครับ ตัวที่สองเลยครับ
อ่าตัวที่สองนี่พ่อก็เป็น เอ่อ เจ เอส เอ่อก็อดซิลล่าสองสองเหมือนกัน
ครับ
แต่เกิดจากแม่นอก
อืม
แม่นอกแม่เป็นแม่เทานะ
แม่เทาด้วย
เออแม่สีเทาเป็นแม่ฮันจิน
ครับ
แม่เป็น เจ ดี เอส เอ่อเก้าหนึ่งสี่ทับแปด แม่เป็นหลานลอฟอร์ด
ครับ
ตัวนี้แม่เป็นหลานลอฟอร์ด ก็ ให้วินดูว่าเป็นยังไงมั่งลูกวัวห้าเดือนกว่า
ห้าเดือนกว่า
ครับห้าเดือนครึ่ง
ตัวนี้ก็ห้าเดือน
ใช่มันรุ่นเดียวกัน นี่จะแก่กันประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ อ๋อครับ
ไอ้นุ่นจะแก่มาอาทิตย์หนึ่ง ก็จะเป็นวัวที่มีความลึกความยาวมีสันหลังที่ดี
ที่แน่ได้สันหลัง
ใช่มีแมด้าความลึก
เด่นชัดเลยแค่ห้าเดือนนี่แสดงออกถึงสันหลังที่ดี
อ่า
นะครับ ตรง
วัวสามตัวนี้ก็จะดูคล้ายๆกันจะจะต่างที่สรีระของการเกาะของกล้ามเนื้อเท่านั้นแหละถ้ามองดีๆ
ครับ
นะสองตัวนี้ก็จะดูคล้ายๆกัน แต่ต่างกันที่การยึดเกาะของกล้ามเนื้อเท่านั้น เรามาดูตัวที่สามกัน ตัวที่สามพ่อก็เป็นมิสเตอร์เอ่อ เจ เอส Godzilla
ครับ
เอ่อแม่เป็น เจ เอส เอ่อแปดหนึ่งห้า
ครับ
เจ เอส แปดหนึ่งห้า เจ เอส แปดหนึ่งห้า เป็นลูกใครเป็นลูก เอ่อ เจ ดี เอส สตาร์ตัน
อืม
แมนโซ
ครับ
แปดสองสามทับสี่ ตัวนี้เกิดจากแม่แดง พ่อก็เป็นแดงแต่แดงสี สีอ่อนหน่อย
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ก็ ตัวนี้จะครบเครื่องถ้าถ้าลองดูดีๆตัวเนี้ย
ความด้นมาแต่เด็กเลย
ดูคล้ายๆวัวนอก
ตัวนี้กี่เดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้น่าจะห้าเดือนสามอาทิตย์
ห้าเดือน
ประมาณนี้
นะครับ แต่ตัวนี้ด้นกว่าเพื่อนเลย
อ่า ตัวนี้จะดูคล้ายๆวัวนอกหน่อย
อ่า ครับ
ถ้าอยู่ถ้าอยู่อเมริกาก็จะ น่าจะผมจะต้องซื้อ
<laughs> นะครับ
<laughs> ผมจะชอบวัวประมาณประมาณนี้มีความยาวความลึกในตัว มีกระดูกประมาณกลางๆ ในวัวตัวเมียผมไม่ชอบวัวที่ตัวเมียกระดูกใหญ่เกินไป เพราะเคยประสบปัญหา
อืม
เอ่อทำวัวตัวเมียที่เป็นสรีระกระดูกแบบเบอร์ใหญ่ๆมากเกินไปเนี่ยมันจะแสดงลักษณะความเป็นเพศผู้ เยอะ
อ๋อ ครับ
แล้วมันก็จะส่งผลให้เรา ได้ลูกแบบสองปีหนึ่งตัวเงี้ย ในตลอดชีวิตมันสิบปีเงี้ยเราเพิ่งจะได้ลูกมันสี่ตัวเงี้ย
ครับ
มันไม่คุ้มทุนผมก็เลยแบบบีดแล้วปรับใหม่ สมัยก่อนจะจะทำวัวโครงใหญ่เยอะ
อืม
แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่คุ้มทุน
ครับไม่คุ้มทุนการใช้งานของมดลูกนี่ใช้ไม่คุ้มอ่ะ
ครับ
ดีแต่ว่าดีสวยอย่างเดียว
อ๋อ ครับ ครับ
ครับแต่เป็นวัวไซส์กลางๆนี่จะดีกว่าลูกจะสม่ำเสมอมากกว่า
ครับ นี่คือผลงานเจ้ากอซิลล่า
นี่ลองดูตูด ลองให้ดูเนื้อตูด
ครับ
นี่มาแววแววมาได้ปะ
ครับ
เห็นไหมเออ แววแววมาแล้ว ก็จะมีเชิงการที่ที่ชัดเจนนะ มีเชิงการที่พร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์ในอนาคต ดูดูดูตัวนี้ตัวนี้ก็มีมีร่องรอย นี่ การเกาะของกล้ามเนื้อ เห็นปะเนี่ยเห็นปะ
อืมครับครับนี่กล้ามเนื้อ
เนี่ยขึ้นมาแล้ว อ่าเห็นปะ กำลังมา จุดเด่นก็จะเป็นบัวเอ่อ เชิงกรานจะกว้าง
ครับ
อ่ะตัวนู้นกับตัวนี้ก็จะกว้างมาเห็นปะกว้างตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ
จะเห็นเลยเนี่ย จะเห็นเลย
ตัวนี้ให้ลูกดีแน่นอน
ใช่ให้ลูกดีแน่นอน อ่ะเรามาดูตัวนี้ต่อ ตัวนี้ก็เห็น นี่ไงนี่ตัวนี้สมบูรณ์กว่าเขาจะเห็นได้ชัดเลย
ครับ
เนี่ยพองออกมา หมดเลย กล้ามเนื้อตูดดีมาก แล้วดูเชิงกราน นี่ ดูความกว้างของเชิงกรานดูนี่วัววัวห้าเดือนสามอาทิตย์แล้วเนี่ย
ไม่น่าเชื่อนะครับนี่ห้าเดือน
อ่า
นี่ผลงานของเจ้ากอซิลล่า
อ่า ครับ
นะครับ อนาคตได้เห็นน้ำเชื้อจำหน่ายแน่นอน
สามตัว น่าได้เห็นแน่นอนนี่คือถึงได้บอกวินว่ากำนันมั่นใจว่า
นะครับ ถ้า
คือ ไม่ได้หวังว่าจะขายน้ำเชื้อแล้วรวยนะ
ครับ
หวังว่าให้เกษตรกรเอาน้ำเชื้อเจ้ากอซิลล่าไปใช้แล้วได้ของแบบเนี้ย ได้ของเนี้ยในราคาที่ยุติธรรม
ครับ
และเห็นเห็นผลงานแล้วด้วย ตัวนี้เบอร์ เจ เอส เก้าห้าสอง ครับ เก้าห้าสอง พ่อเป็น เอ่อ เจ ดี เอส Starton แปดสองสามทับสี่
ครับ
แม่แม่เป็นหกเก้าหนึ่งแม่เป็นคารู
ครับ
คารูแมนโซตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น
กี่เดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้แหละครับน่าจะสิบเอ็ดเดือน ประมาณนะผมต้องดูใบใบเพชรจำไม่แม่นต้องลูกสาว
ครับ เป็นวัวพร้อมจำหน่าย
ใช่พร้อมจำหน่ายตัวนี้ ตัวนี้ เอ่อแม่เป็น เออพ่อเป็น ซี ที หนึ่งทับหนึ่งสอง
ครับ
นะครับ แล้วก็ แม่เป็น เจ เอส เจ็ดสี่เจ็ด
อืมครับ
เอ่อเจ เอส เจ็ดสี่เจ็ด นี่ก็คือ เอ่อ ตัวที่เป็นแกรนด์แชมเปี้ยน งานกำแพงแสน
อ๋อ ครับครับ
เนี่ยแม่เขาเป็นแกรนด์แชมเปี้ยนงานกำแพงแสนนะครับตัวนี้ก็พร้อมจำหน่ายอยู่
ครับ ก็เป็นเพศผู้เนาะ
นะครับ ครับเป็นเพศผู้
นะครับ
นะครับ
ตัวตัวแรกเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่าตัวตัวเมียตัวนี้ครับ
โอ้แปดหมื่นห้านะครับเนี่ย แปดหมื่นห้าพันบาท ราคาไม่เกินแสน มีเงินแสนหนึ่งมาซื้อได้เลย
นี่คือ ได้
<laughs>
นี่ผู้เนี่ยล็อตเนี้ยล็อตเนี้ยมันมีวัวตัวผู้อยู่ประมาณสักยี่สิบตัว
ครับ
นะยี่สิบตัวแล้วก็ผมก็ขายตัวละแสนห้าเออขายแพงสุดละแสนแปด
ครับ
อ่าแสนห้าอ่าแสนสองแสนหนึ่งอ่าผมขายไปแล้วอ่าเนี่ยยี่สิบตัวเนี่ยผมก็จะเนี่ยมันเลือกกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าตัว
อืม
จากวัวยี่สิบตัวเหลือห้าตัว
ครับ
อ่าตอนนี้ผมก็ยังขายอยู่ผมก็ยังขายอยู่ผมก็ให้มันกินไปเรื่อยให้มันกินไปเรื่อยเสร็จแล้วบางคนที่ประสบปัญหาเนี่ยบางคนที่ประสบปัญหาเนี่ยคือวัวมันคาคอกถูกต้องป่ะ
ครับ
อ่าผมเนี่ยในสุดท้ายมาแล้วเนี่ยคือผมขายแล้วเนี่ยราคาต่ำสุดของผมเนี่ยเอ่อผมขายอยู่หกหมื่นห้านะคือต่ำสุดเลยในในในเกรดพ่อวัวของผมที่ผมขายเอ่อคนที่จะซื้อต่ำกว่าผมหกหมื่นห้าเนี่ยผมจะไม่ขายแล้วพวกนี้จะโดนเชือดหมด
อืมครับ อ๋อ
ผมจะทำลายพันธุกรรมผมหมดแต่ถามว่าเอ้าแล้วมันก็กินทุกวันใช่ไหมวิน
ครับ
มันกินทุกวันกำนันโอ้จ่ายมันไหวเหรอก็อย่าลืมว่าไอ้ตัวที่ได้กำไรอะได้กำไรเอาเงินไปใช้แล้วนะ
อืม
ใช่ป่ะแต่คุณจะมาห่วงวัวพวกนี้
ครับ
ไอ้พวกนี้แค่แค่ขายตัวมันเสมอทุนเราก็อยู่ได้อยู่แล้วไอ้ก็ตัวสองสองหมื่นปลายๆไม่เกินสามหมื่นห้า
ครับ
ใช่ไหมไม่เกินสามหมื่นห้าไซส์เนี้ย
แล้วผมถามสาเหตุหน่อยทำไมไม่ขายต่ำกว่านี้
เรา ผมขายไม่ได้ผมรักษาพันธุกรรมผมไว้รักษาคุณภาพของผมไว้
ครับ
ไม่ขายให้เสียแบรนด์แล้วก็ไม่อยากให้เกษตรกรเอาวัวไปแล้วก็ไม่มีคุณภาพทุกตัวเป็นตังค์หมดเลยเนี่ย
อืม ครับ
เนี่ยเบ็ดเสร็จถ้าห้าตัวเนี้ยอาทีก็ถ้าถ้าเป็นเนื้อก็ตัวสามหมื่นห้าสามห้าสิบห้า
ครับ
ใช่ป่ะก็แสนห้าเนี่ยแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
อืม
เนี่ยตัวผู้ก็ได้ตังค์แก
ครับ
ใช่ป่ะแต่ถามว่ากำไรกำนันเอากำไรตรงไหนอ่ะเอ้า
ตัวที่ได้กำไรมาก่อนหน้านั้นแล้ว
มันได้ไปแล้วมันได้ไปแล้วแต่คุณเองอ่ะรับได้หรือเปล่าใช่ป่ะ
ครับ เป็นเทคนิคหนึ่งของ เจ เอส เนาะ
ใช่
ที่ขายวัวตัวผู้ให้ได้กำไร
อ่า
ก็จะทำแบบนี้แหละนะครับ ใครที่อยากจะเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับ
ใช่
เพื่อจะดำรงอยู่เรื่องคุณภาพนะครับ
ใช่
ก็ทำตามนี้ได้เลย
ใช่คือว่าเราก็เราก็ได้เงินมันดูแลตัวอื่นด้วย
ครับผม
ใช่ไหมเนี่ยไอ้เคล็ดลับตัวเนี้ยผมเอามาจากอเมริกา
อืม
ผมถามว่าไอ้วัวที่เหลือในชุดเนี้ยของมันเนี่ยสามสิบกว่าตัวเนี่ยผมแกล้งต่อมันนะต่อมันสี่พันห้าร้อยเหรียญสี่พันห้าร้อยเหรียญมันราคาเท่าไหร่อ่ะแสนห้า
ครับ
ใช่ป่ะค่าขนส่งอ่ะวัวไซส์ยี่สิบเดือนอ่ะไซส์ยี่สิบเดือนค่าขนส่งน่าจะอยู่ประมาณสัก ตีว่าหมื่นหนึ่ง ตีว่าหมื่น หมื่น
หมื่นเหรียญ
หมื่นหนึ่งอีกอ่า
ครับ
ก็มาถึงไทยก็ประมาณ สองแสน
ครับ
ใช่ป่ะถึงไทยก็สองแสน มันบอกว่าไม่ขาย มันขายต่ำสุดในราคา หกพันห้าร้อย เหรียญ
อืม
แต่วัวยี่สิบเดือนนะ มันบอกต่ำกว่านี้มันไม่ขายเอาแล้วเอาไปไหน เดือน มันไม่หาพันธุกรรมให้ใคร นี่คืออุตสาหกรรมวัวเนื้ออย่างแท้จริง แต่เราคนไทยรับได้เปล่าแต่ผมไม่สนใจ ผมไม่สนใจ ผมสนใจคุณภาพของเรามากกว่า แบรนด์นี้ไม่ใช่พ่อค้า
ครับ
แบรนด์นี้เป็น breeder ตัวจริง
ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ